หากคุณกำลังมองหาแท็บเล็ตขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมสเปคและประสิทธิภาพระดับพรีเมียมแต่ไม่ต้องการจ่ายเงินมากเกินไป Xiaomi Pad Mini อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นกว่าที่คุณคิด แท็บเล็ตรุ่นนี้มาพร้อมชิปเรือธง Dimensity 9400 หน้าจอ 8.8 นิ้วความละเอียด 3K 165Hz และแบตเตอรี่ 7500 mAh พร้อมชาร์จไว 67W ทั้งหมดนี้ในราคาเริ่มต้นเพียงหมื่นนิดๆทำให้หลายคนยกให้เป็นคู่แข่งตัวจริงของ iPad mini 2024 ในราคาที่คุ้มค่ากว่าแต่คุณอาจจะถามว่า Xiaomi Pad Mini จริงๆ แล้วมีคุณภาพและประสิทธิภาพตรงกับราคาหรือไม่ และนะ นี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้บริโภคมักลืมพิจารณา การออกแบบที่ทันสมัยและวัสดุอลูมิเนียม unibody ทำให้แท็บเล็ตนี้ดูพรีเมียมและรู้สึกมั่นคงในมือหน้าจอ PCD ขนาด 8.8 นิ้วความละเอียด 3K 3008 1880 พิกเซล ที่ให้ความหนาแน่นพิกเซลถึง 403 ppi ทำให้ภาพมีความคมชัดและสมจริงรองรับอัตรา refresh สูงสุดถึง 165 Hz ทำให้การปัดหน้าจอการเลื่อนฟีดหรือการเล่นเกมที่ต้องการความลื่นไหลทำได้อย่างไม่มีสะดุดนอกจากนี้หน้าจอยังรองรับ HDR10 และ Dolby Vision พร้อมการรับรองจาก TÜV Rheinland ด้านการถนอมสายตาอีกทั้งความสว่างสูงสุดกว่า 700 nits ทำให้ใช้งานในอาคารหรือแสงกลางวันได้ดี แต่ถ้าอยู่กลางแดดจัดๆอาจเห็นเงาสะท้อนเล็กน้อย และนี่คือจุดที่น่าสนใจ แม้ว่า Xiaomi Pad Mini จะมีสเปคที่น่าประทับใจ แต่มันก็มีข้อจำกัดบางประการที่คุณควรพิจารณา เช่นการรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เพียงอย่างเดียว และไม่มีสแกนลายนิ้วมือสำหรับความปลอดภัย แต่ถ้าคุณกำลังมองหาแท็บเล็ตที่มีประสิทธิภาพสูงในราคาที่คุ้มค่า Xiaomi Pad Mini อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณ และอย่าลืมว่า การตัดสินใจซื้อแท็บเล็ตไม่ใช่เรื่องของสเปคเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับประสบการณ์การใช้งานโดยรวมและความต้องการของคุณเองด้วย ดังนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อ Xiaomi Pad Mini ลองถามตัวเองว่าคุณต้องการแท็บเล็ตที่มีประสิทธิภาพสูงในราคาที่คุ้มค่าหรือไม่ และคุณพร้อมที่จะยอมรับข้อจำกัดบางประการเพื่อราคาที่ถูกลงหรือไม่ ถ้าใช้ Xiaomi Pad Mini อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับคุณ แต่ถ้าไม่คุณอาจต้องพิจารณาตัวเลือกอื่นที่ตรงกับความต้องการของคุณมากขึ้น ดังนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อ Xiaomi Pad Mini อย่าลืมพิจารณาทุกประการและเลือกตัวเลือกที่เหมาะสมกับคุณที่สุด